สวัสดีจ้าวันนี้ก็อยู่กับ จ เจี๊ยบนะฮะกับครัวกากาก รายการครัวกากากกับ จ เจี๊ยบนะฮะพอดีว่า นี้อยู่บ้านคนเดียว เป็นชายหนุ่มที่อยู่บ้านคนเดียว เมียทิ้ง ไปทำงาน ออกเวรมาตั้งแต่เช้า ตอนนี้6 โมงเย็น เพิ่งตื่น ก็อยากกิน เนื้อย่าง อยากกินเนื้อย่าง เนื้อย่างกับข้าวเหนียว ก็เลยไปจัดมา แล้วก็เลยจะลองมาทำรายการเล็กๆ คือรายการทำกับข้าวกับ จ เจี๊ยบดูนะฮะ ก็วันนี้เราก็เตรียม เนื้อ นี่นะเป็นเนื้อเกรด ดีของประเทศสวีเดนนะฮะ เราไม่มีวากงวากิวให้กิน เรามีนี่นะฮะเอนเทคอตของสวีเดนเราก็เตรียมเนื้อ 400 กรัมนะ เนื้อ 400 กรัม แล้วเราก็จะมีหมูทอดด้วยเราก็เตรียมหมูนะฮะ แล้วก็มีข้าวเหนียว เดี๋ยวเราจะทำการแช่ แล้วก็หุงข้าวเหนียวนะฮะ เราจะหุงด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้า เราก็จะแช่ข้าวเหนียวแบบเร่งรัดก็คือ แช่ด้วยน้ำร้อน มันจะใช้เวลาแช่แค่แป๊บเดียวนะฮะ โอเคเราต้มน้ำเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปล้างข้าวเหนียวแล้วก็ แช่ข้าวเหนียวกันนี่เทข้าวเหนียวเข้าภาชนะ นี่ประมาณ 400 มิลลิลิตรนะฮะข้าวเหนียว 400 มิลลิลิตร ก็นี่ควรจะล้างน้ำสักสองทีก่อน เราก็ไปล้างน้ำกันเลยสักสองรอบก่อนที่จะแช่ ก็ซาวข้าวเหมือนซาวข้าว ซาวข้าวสวยธรรมดานะ โอเค มันก็ซาวข้าว สักสองรอบซาวแบบไม่ต้องพิถีพิถันมากเพราะถ้าซาวข้าวล้างคือล้างข้าว ล้างฝุ่นล้างอะไรในข้าวออกนั่นเอง ทำไมเคยสงสัยว่าไหมว่าทำไมเราถึงต้องแช่ข้าวเหนียว นะ การแช่ข้าวเหนียวก็คือการทำให้พวกยางข้าวเหนียวมันออก เพราะว่าข้าวเหนียวเนี่ยมันจะมียางเยอะ เวลาเราหุงไปถ้าเกิดเราไม่แช่ไม่อะไรเนี่ยมันจะทำให้โดนลมเดียวมันก็จะแข็ง การแช่ข้าวเหนียวก็เลยมีพิธีสำคัญก็คือถ้าเกิดเรา กินไม่หมดเลยไม่ต้องการกินหมดอะไรเงี้ยมันก็จำเป็นต้อง แช่ไว้เพื่อที่จะไม่ให้มันแข็ง มาก โอเค แล้วก็ เราก็ แช่น้ำร้อนไว้ประมาณ10นาที15นาทีนี่นะ น้ำร้อนนี่ต้มจากกานะฮะ แช่ไปเลย15นาที10นาที15นาที โอเค การแช่ข้าวเหนียว ก็จะคน ให้มันเข้ากันหน่อยหนึ่ง โอเคตอนนี้ตากล้องอยู่คนเดียวนะฮะลำบากหน่อยถ่ายไปด้วยทำไปด้วย โอเค ก็คนให้มัน ข้าวมัน ไม่เกาะเป็น ตังเมตังไทย แตงอะไรก็แล้วแต่ โอเค นะเดี๋ยวเราก็จะ ไปดูกันว่าเราจะทำอะไรมาต่อเลยจ้าพอดีว่าข้าวที่เราหมักไว้แล้วมันถึง15นาทีแล้ว10-15นาทีนะเราก็จะมาเท เอา น้ำที่เราหมักเนี่ยออก เราไม่เก็บน้ำงวดนะฮะนี่คือน้ำงวดจริงๆถ้าเกิดว่าหุง แบบเตา แบบไทยแบบภาคอีสานแล้วก็ใช้น้ำนวดไปหุงอันนี้ แล้วเราจะล้างข้าวในน้ำเย็น อีกทีหนึ่งนะฮะ เอายางมันออก ล้างข้าวน้ำเย็นอีกทีหนึ่ง พอดีกำลังเตรียมเครื่องหมักหมูหมักเนื้ออยู่นะฮะ ยังไม่ทันเสร็จเลยแบบว่าพอดีแบบว่า อารมณ์อยากจะกินขึ้นมาทันทีทันใด เลยไม่ได้เตรียมหมักไว้ก่อนล่วงหน้า เราจะผ้า กรองวางไว้ด้วยนะฮะกัน ข้าวเหนียวลงไป ตกลงไปข้างล่าง นะ ก็ จะเทข้าวใส่ไปในนี้จะถนัดหรือเปล่าไม่รู้อาจจะต้องพอดกล้องก่อน โอเค เทไปเดี๋ยวพอดกล้องแป๊บหนึ่งจะกวาดข้าวที่มันติดอยู่นี่ออกก่อน โอเคเราได้เทข้าวใส่ไปใน ซึ้งเราเรียบร้อยที่เราจะนึ่ง ข้าวเหนียวนะฮะ ก็จะออกมาประมาณนี้นี่คือผ้ากรองนะฮะผ้า เราก็นำไปใส่ เตา อันนี้ใส่น้ำไปเรียบร้อยแล้วนะฮะใส่เตาเข้าไปปุ๊บ รู้สึกว่าจะใช้ข้าวเยอะไปหรือเปล่า ดูท่าทางมีวี่แววว่าข้าวจะล้น นะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าจะเป็นยังไงถ้าเกิดล้นก็ต้องมีวี่แววที่จะต้องเอาออก หรือจะออกเลยดีวะ <laughs> ดูท่าทางเหมือนจะล้นแน่นอน เอางี้ก่อน โอเคปิดฝาไปแล้วเราก็เลือกที่ present ไม่ใช่เมนู เลือกไปที่ อะไรดีวะ Steam นี่ Steam อยู่ข้างบนอันนั้นมัน Steam นี่ แล้วก็ Steam โอเคมันก็ตั้งเวลาเองอาจจะประมาณ30 นาที เราก็กด เพื่อที่จะ ให้มัน steam ไป โอเค เดี๋ยวขอตัวไปเตรียมตัวทำเครื่องหมักไปต่อกันเลยนะจ๊ะ พอดีข้าวเหนียวสุกแล้ว แต่ เราแบ่งออกไปครึ่งหนึ่งตอนแรกเพราะคิดว่ามันจะล้นจริงๆแล้วไม่ต้องแบ่งออกมันก็ ไม่ล้น แต่อย่างว่าครั้งแรกเลยนะที่หุงข้าวเหนียวกับหม้อนี้ลองดู สรุปออกมาได้ ค่อนข้างที่จะดีพอข้าวเหนียวออกมาแล้วก็ มาเกลี่ยข้าวเหนียวให้มัน ความร้อนมัน หายแล้วอุ นะฮะ เขี่ยข้าวเหนียว ออก โอเค เดี๋ยวเราจะ หุงอีก ที่เราแบ่งออกไปเมื่อกี้ นะเพราะว่า แช่ไว้แล้ว ก็จัดการ เอามา หุง ที่เหลือ โอเคตามนั้นตอนนี้เนื้อที่เราได้หมักไว้นี่ก็ลงกระทะเรียบร้อยแล้วนะ ก็ จะคิดว่าเนื้อย่างแบบธรรมดาธรรมดากลับกลายเป็นหมักบ้าบออะไรคอแตกอะไรก็ ไม่รู้เยอะแยะนะฮะ ตอนนี้หมักไปแล้วก็ จัดไปนะฮะ ก็ได้กินสมใจนะจะอร่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้ ว่ากันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็ พวกเครื่องปรุงพวกเครื่องหมักก็จะเริ่มไหม้เพราะว่า เราเอาลงกระทะร้อนเกิน ก็ตักออกไปนะฮะที่มันไหม้นะฮะ ตอนนี้หมูเราก็ยังหมักอยู่นะหมูนี่ต้องหมักนานกว่าเนื้อนะครับ เราก็เลยเลือกเอาเนื้อมาทอดก่อน ข้าวเหนียวก็รอบสองก็กำลังนึ่งอยู่นะฮะรอบแรกนึ่งเสร็จแล้ว perfect มากที่แน่ๆข้าวเหนียวนะ perfect แต่หมูว่ายังไงไม่รู้ โอเคฮะเดี๋ยวลองกลับดูนี่เป็นเนื้อ ที่มันไม่ไหม้นี่ไม่ใช่อะไรนะฮะเครื่องปรุงนะฮะไม่เป็นไร เครื่องปรุงไหม้เนื้ออย่าไหม้ก็พอ เราก็ได้ทำการลดไฟลงแล้วนะฮะ โอเค หลังจากที่เนื้อเราทอดเสร็จแล้วเนื้อเราทอดแป๊บเดียวนะฮะ ให้มัน ไม่สุกจนเกินไปเดี๋ยวมันจะเหนียวนะเราก็ มาตอนนี้เราก็ทอดหมูต่อนะฮะ หมูนี่เราจะทอดนานหน่อยอันนี้ต้องสุกนะ ข้าวเหนียวแล้วก็ ขึ้นอยู่ เสร็จไปแล้วนะสองห่อเดี๋ยวพามาดู แอบไว้อยู่ในไมโครเวฟเพื่อที่จะให้ มัน ร้อนละอุทานนี่เสร็จแล้วสองห่อข้าวเหนียว โอเค แล้วก็รอหมู ต่อแล้วเดี๋ยวเราจะหั่นเนื้อนะ ก็เนื้อทอดเสร็จแล้วหั่นเสร็จแล้วนะฮะอันนี้ จ เจี๊ยบหั่นเองพอดี หญิงอีฟกลับมาถึงบ้านพอดีก็เลย มาช่วยหั่นหมูนะฮะหมูก็ทอดเสร็จแล้ว
อืม
เราทอดแบบพอดีสุกนะฮะพอดีพอดีไม่หั่น เยอะจนไม่สุกจนเกินไปเดี๋ยวมันจะแข็งนะฮะ
เอออันนี้มันติดกระดูก
เดี๋ยวมันจะแห้งเดี๋ยวอันนั้นกระดูกใช่ครับแล้วก็หั่นเนื้อหั่นหมูอยู่ เนื้อก็เสร็จแล้วข้าวเหนียวก็เสร็จแล้วหม้อที่สองกำลังจะเสร็จแล้ว ก็ตามนี้เลยจ้ะ เสร็จแล้วจ้าหมูทอดเนื้อทอดสไตล์ จ เจี๊ยบนะนี่เนื้อทอด อันนี้หมูทอด อันนี้หมูหัน จัดการเลยชิมซิแล้วบอกซิว่าเป็นยังไง
อร่อย
ยัง
<laughs>
ข้าวเหนียวเป็นไงบ้าง
ข้าวเหนียวนุ่ม นุ่มมาก
ใช้ท่อหม้อหุงข้าว อันนี้ผสมทอด เนื้อเป็นไงบ้าง
เนื้ออร่อยเนื้ออร่อยอร่อยทุกอย่างผัวทำให้กินอะไรก็อร่อยหมด
เมื่อกี้มันแอบชิมไป เยอะแล้วนะฮะ
อืม
มาถึงนี่ซัดปั๊บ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 เลย
หิว
หิว โอเคงั้นคลิปทำอาหารครัว กากากับ จ เจี๊ยบ ไม่รู้ชื่อรายการอะไร
ผัวทำให้กินอะไรก็อร่อยหมด
อร่อยหรือหิวก็ไม่รู้
อืม
<laughs> ยกนิ้วให้เลยนิ้วอะไรนิ้วกลาง <laughs> บ๊ายบายก่อน
นิ้วโป้ง